ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบขึ้น จากธาตุ หยาบ ธาตุละเอียด ถูกกำกับบังคับควบคุม ด้วยธรรม ที่ไหลเวียนไปตาม ส่วนต่างๆของธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ดังตัวอย่างร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของที่ประกอบขึ้น ด้วยธาตุหยาบ ธาตุละเอียด ซึ่งเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้ธรรม ทั้งหมด เดินทาง รุกเข้าหากันและกัน เพื่อให้ ธรรมทุกธรรมดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ให้เกิดเป็นธรรม ที่มีอำนาจ จำนวนปริมาณ ที่มากกว่า ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมที่มี อำนาจ จำนวนปริมาณที่มากกว่า ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีจำนวนปริมาณ มีอำนาจ มากกว่า ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ได้รวบรวมธาตุ เพิ่มขึ้นที่ได้มาจากทุกนิพพาน ให้อยู่ในบังคับควบคุม ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง เป็นการรุกของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิด ให้ ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เครื่องจักรละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับ บังคับควบคุม ให้ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบเป็นเครื่องจักรละเอียดที่เป็น ลักษณะมหาบุรุษ เป็นเครื่องจักรละเอียดที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่ประกอบขึ้น ด้วยธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ทำให้เป็น เครื่องจักร ที่เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียด ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยกำลัง ของพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ อยู่ในแต่ละหน่วย ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวม ลักษณะ บารมีทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมอยู่ในแต่ละหน่วย ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ปรับปรุงพัฒนาณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่ประกอบขึ้นจากธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล อยู่ในทุกจักรวาล เพื่อรักษาพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ขยาย พื้นที่ เข้าสู่ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ตามการบังคับควบคุมของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบ มีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ แบบมีวิญญาณธาตุ เป็นลักษณะมหาบุรุษ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ลักษณะ มหาบุรุษ ประกอบขึ้น ด้วยธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่ประกอบ ขึ้น ตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีส่วนของใจ ของกาย ส่วนของใจ ที่เป็นธาตุละเอียด ที่เป็นธาตุละเอียด ของดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ส่วนของกาย ที่เป็น ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ มีธาตุห้าธาตุ ส่วนของใจ มีธาตุละเอียด หกธาตุ ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ธาตุละเอียด ซ้อนธาตุหยาบ ธาตุละเอียดซ้อน ธาตุหยาบ ของ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ธาตุละเอียด ที่เป็น ใจ ซ้อนธาตุหยาบ ที่เป็น ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไปตามธาตุละเอียด เดินทาง ไปตามธาตุหยาบ ให้ทุกที่เป็นพื้นที่ ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนธาตุละเอียด ทั้งส่วนธาตุหยาบ เพื่อสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใจ กาย ของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มี ชีวิตเป็นยังอยู่ ไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตามธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสที่มาจาก นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ อยู่ในอำนาจของธรรมกิเลส ให้ทำกิเลส ลุกพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสเข้าแทนพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายของท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับควบคุมธาตุ ให้อยู่ในอำนาจของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้ เดินทางออกจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากธรรมกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ถูกทำกิเลส เข้ายึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ทำให้คนเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน ทำให้คนเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์โลกัน ทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของคน ของสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรกสัตว์โลกัน ทำให้เกิด อบายภูมิ ทำให้ เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็น ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสทำแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุออกไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำโครงสร้างกทมขอ ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ แทนการนำ พืชและธาตุ มาเป็นอาหาร แทนการนำพืชและธาตุมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่หนาแน่น มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้วนเวียนอยู่กับ การนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุออกไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ให้ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ธาตุทั้งหมดอยู่ในบังคับควบคุมของธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยุง นำพวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา